ปลาท่องโกปลาท่องโก กินไปสองตัวแล้วเนี่ย ปลาท่องโกปลาท่องโก ปลาท่องโกโอ้โหโมโหโมโหนั่งลง นั่งลงก่อนนั่ง ไปนั่งนั่งลง นั่งลงนั่ง สวัสดีข้างขวาสวัสดีข้างขวา สวัสดีข้างซ้าย นั่งลง สวัสดีข้างขวา สวัสดีข้างซ้ายข้างซ้ายโอเค ปลาท่องโกปลาท่องโกปลาท่องโก ชอบจริงๆเลยปลาท่องโกเนี่ย
มันเกินแล้วหรอ
อยู่มันกลืนเลยแหละมันไม่เคี้ยวอ่ะ นั่งลง พอบอกให้นั่ง สวัสดีข้างขวาทำยังไง สวัสดีข้างขวา ข้างซ้ายล่ะข้างซ้ายนั่งดีๆนั่ง เอาใหม่ สวัสดีข้างขวา สวัสดีข้างซ้ายดูมันชอบปลาท่องโกมาก ปลาท่องโกปลาท่องโกปลาท่องโก โอ้ตะกุยตะกุย ปลาท่องโกปลาท่องโกปลาท่องโก นั่ง ไปนั่งดีๆไปนั่งลง นั่งลง นั่งลงสวัสดีข้างขวาทำยังไงข้างขวา สวัสดีข้างขวา ข้างขวา ข้างซ้าย เยี่ยม นี่คือปลาท่องโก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  ปลาท่องโกปลาท่องโก โอ้ยโอ้ยโอ้วิทยายุทธ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วปลาท่องโก สี่ตัวหายไปในภายพริบตา ปลาท่องโกไม่มีแล้วบอแบหมดแล้วทำหน้าเครียด